สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิฟซี่ก็จะลอง มาสุ่มดูนะคะ มาเปิดกาชาดูนะคะ ไม่รู้ว่า จะได้อะไร กาชาที่กิฟเลือกที่จะสุ่มวันนี้ก็เป็นกาชาซาบาโต้นะคะ แล้วก็คิงคอง ซึ่ง มันมาใหม่ ในเซิร์ฟนี้ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นชุดเป็น skin ซาบาโต้ ของเซิร์ฟเก่าๆที่มันเคยมาแล้วนะคะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันเพิ่งมาครั้งแรก ก็จะมีรถมอไซค์ มีชุดคิงคอง ชุดก็อดซิลล่า ชุดก็อตจิตัวนี้ อืม มีซาบาโต้ ตัวนี้ ซึ่งกิฟซี่ไม่เคยมีเลยนะ ไม่เคยมีบูปินมาก่อนเลย มีปืนไฟนะคะ เอาจริงๆอ่ะลังเลอ่ะ ลังเลว่าจะสุ่มแบบ จะสุ่มอันนี้ หรือว่า จะสุ่มชิปโดน ชิปโดนอยู่ไหน หรือว่าจะสุ่มชิปโดน อันนี้ ซึ่งชิปโดนมันออกยากมากเลยนะ มันต้องเติมหนักมากมากเลยอ่ะ แต่กิฟชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ เนี่ย มันเข้ากับผมเรามากเลยอ่ะ เออ ลังเลละหนึ่ง เฮ้ย สุ่มอะไรดีวะ <laughs> จะได้ไหมกระเป๋าบินอะในแพ็คหนึ่งอะ อะ คิดว่าจะได้ไหมกระเป๋าบินแพ็คหนึ่ง เออ แต่น้องพิงค์ น้องพิงค์บอกว่าน้องพิงค์ได้ชิปโดนพยาบาลมานะ เออ แต่อย่างอื่นไม่น่าได้ มันน่าจะยากอ่ะ โอเค งั้นเราไปสุ่มอันนี้เล่นๆแล้วกัน ซาบาโต้นะคะ ไหนวะ ไหนวะ อันนี้ อันนี้นะคะ ซาบาโต้ โอเค แพ็คแรกของเรา <laughs> เป็นไงบ้าง แพ็คแรกของเราจะรอดหรือจะร่วง จัดไปจ้า มันต้องกดคูณห้าใช่ไหม อันนี้ใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ <laughs> เกลือล้วนๆไปเลยจ้า ใจจริงอะอยากลองสุ่มทีละครั้งนะ เออ เราเห็นคนอื่นกดแบบทีละห้าทีละห้าใจเราเราอยากลองกดสุ่มทีละครั้งดูอะ กดทีละครั้งได้ปะ ชิง นาโนไปจ้า ระหว่างทีละครั้งกับทีละห้าครั้งต่างกันตรงไหน อ๋อ ทีละครั้งมันแพงกว่าเหรอ หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยอันนี้ อ๋อ โอเค งั้นเราก็กดทีละห้าแหละ ได้พื้น พื้นบ้านอะไรมา พื้นบ้านอะไรวะ เฟอร์นิเจอร์ อยู่ไหนอะ อ๋อ มันต้องเลือกก่อนใช่ป่ะ โอ้ยต้องเลือกด้วยว่าจะเอาลายไหนหรอ ก็อดซิลล่าหรือคิงคองหรอ เอาไว้ก่อนละกัน โอเค ไปค่ะ สุ่มต่อค่ะ เอาชุดมาแล้ว ชุดมาแล้วหนึ่ง อ๋อ เลือกจะเอาชุดหรือว่าจะเอาทองก็ได้นะ ขอดูเอฟเฟกต์หน่อย เอ้ย ชุดนี้เข้ากับผมเรามากเลย ไม่ชุดนี้เฉยๆ เอาชุดนี้ เอาชุดนี้ดีกว่าเนอะทุกคน โอเค อ่ะ ทำไงอ่ะ ใส่ ใส่ ใส่ไปเลยจ้า นี่ ชุดนี้กับผมสีส้มของเรา เฮ้ย ดูดีอยู่นะ โอเค สุ่มต่อ ถามว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไรหรอ อืม อยากได้อะไรอ่ะ <laughs> จริงๆแค่อยากสุ่มอะ ถามว่าอยากได้อะไรอะ อยากได้อะไรหรอ อยากได้อะไรก็ได้ ขอให้มันได้อะไรสักอย่างหนึ่ง พรมมาอีกหนึ่งค่ะ เราจะรวยทองไปด้วยกัน อยากได้ชุดนี้อะ ชุดนี้ ชุดนี้อะ ให้เราไหม เก้าอี้มา โอ้ Flamethrower มา อ้าย Flamethrower มาเนอะ Flame Tower มาเนอะเออเออเออเฮ้ย Flame Tower ฉันมานะเฮ้ยฉันได้ Flame Tower ฉันก็ดีใจแล้วจัดไปจ้ะอาชุดมาอีกหนึ่งชุดนาโนเราจะรวยนาโนโอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะต้องมีอะไรมาบ้างสิขอ skin skin Flame ได้ไหมได้ไหมได้ไหม skin Flame ได้ไหม skin อะไรก็ได้เลยเอาแล้ว skin Flame มันหายไปไหนแล้วล่ะอ๋ออยู่นี่โอเคไปค่ะ อุ้ยทำไมไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรโผล่มาเลยไม่ได้นะต้องโผล่มาแล้วชุดอีกแล้วเหรอไม่ได้นะต้องมีอะไรโผล่มาบ้างสิบ้างสิเก้าอี้ไม่แปะไม่ไอ้ต้องย้ายที่ละย้ายที่ละเราไปนี่เราไปนั่งในสวนของเราดีกว่าเราไปนอนอันนี้ในสวนของเราดีกว่าโอเคเราต้องได้อะไรบ้างแล้วนะชุดหมากับโต๊ะโง่โง่เตียงก็ได้นะอยากได้เตียงอะอะไรอะกระเป๋ากระเป๋าธรรมดาใช่ไหมอันนี้คืออะไรคืออะไรอ๋อคองแพนแดนอยากได้เตียงอ่ะชุดอีกแล้วเหรอฉันอยากได้เตียงน่ะหมดแล้วนะ อุ๊ย อันนี้อะไรทำไมได้เยอะจังอ่ะ แพ็คหนึ่งนะคะ ได้อะไรบ้าง โอเค แพ็คหนึ่ง ได้กระเป๋า ได้ชุดหมา โต๊ะ เก้าอี้ สองตัว พื้นสอง ชุดอันนี้ให้มาเยอะมาก ให้มาทำไมก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ที่แพ็คที่สองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อแพ็คสองกันดูนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง โอเค มาลุ้นกัน เฟรมอีกแล้วจ้า ขอให้ได้ ขอให้โดน ฉันได้ชุด ฉันได้ชุดแล้ว เอ้ย ได้เตียงด้วยอ่ะ ขอแคปไว้ โอเค ได้ชุด พอจะแล้วเลิกสุ่ม กลัวเป็นเหมือนอากิมากเลยเนาะ ฉันต้องเป็นเหมือนอากิแน่ๆเลยอ่ะ แบบไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยหรอ หมดแล้วสองแพ็คของฉัน ฉันไม่ได้ skin เลยนะ ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ ขอแอบสุ่มเฟอร์หน่อย ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ โอเคค่ะ สำหรับสองแพ็คนะคะที่ได้ไปนะคะก็ได้ Flame Tower มา แต่ว่า ไม่ได้ skin เลย ได้เตียงอะ ได้เตียงมา ได้ชุดอะ โอเคค่ะ ก็ไว้พบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ